ไทยทีวีสีช่องสาม ร่วมกับ บริษัทมีคุณอนันต์จำกัด เสนอ ทีเด็ดลูกหนี้
สนับสนุนโดย Hilux Revo
เมื่อแม่ม่วย
อ้าว
รอคอยพี่หมื่น
อ้าวพี่มวยกับพี่หมื่น
มายาวนานถึงสามสิบสองปี
โอ้โห มาแล้วบุพเพสันนิวาส
ผ่านไปสามสิบสองปีเนาะป้าน่ะก็ไปร้องเพลงตามสวนอาหารน้องสาวของแฟนคนเนี้ยคนที่เป็นตัวโจ๊กเนี่ย เขามานั่งกินของที่ร้านอาหารเขาก็เลยบอกว่าเขาชื่อเอเป็นนางเอกคณะนั้นคณะนั้นมีพี่ชายเป็นตัวตลกชื่อศักดิ์
โอ้โห
เท่านั้นแหละในใจมันเป็นยังไงในใจมันเป็นยังไง
ศักดิ์ไหนเนาะศักดิ์ไหน
สักไหน
ใช่ศักดิ์ไหน
อ่า อ่า
วินาทีนั้นแบบมันดีใจอะเนาะคนมันรักอะตั้งแต่เป็นมันมันเป็นรักแรกเนาะก็เลยฝากเบอร์โทรไปให้
วันรุ่งขึ้น
พอ โทรมาเลย
ฮัลโหล
เออ
ฮัลโหล
โอ้โห
จำได้ไหม จำได้ค่ะเสียงใครเสียงพี่ศักดิ์ค่ะจำได้ไหมกันทั้งเสียงนะคะ
อืม อืม
สามสิบสองปีอะนะจำได้
รักแรกเราอะเนาะ
ค่ะ
แล้วไงแล้ววันนั้นมาเลยหรือเปล่า
ยังค่ะคุยกันน่ะคุยกันประมาณแบบ จนแบตหมดน่ะคุณคุยกันทุกวัน
อืม อืมทุกวัน
สามเวลาคุยกันทุกวัน
กี่วัน
ประมาณสักเดือนกว่าๆกับสองเดือน
อ่า
มันเหมือนมันเหมือนเราย้อนเวลากลับไปสิบสี่อีกครั้งจริงๆเลยอ่ะอ๋อ
เขาก็แขน ใช่ใช่เลยค่ะ แล้วทีนี้แกก็เลยโทรมาแกบอกว่าประเดี๋ยวจะไปอยู่ด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็บอกจ้าก็มา
ป้าม่วยครั้งแรกที่ได้ จับมือกันอะ
น่ารักนะ
ทั้งคืนเลยพี่ศักดิ์นั่งจับมือเนาะพอเราเราลงมาทีแรกอ่ะเขามากันสามคนพี่น้องเขาแหละผู้ชายหมดเลยเราก็นั่งแบบไกลๆอย่างเงี้ยเนาะทีนี้พวกเพื่อนนักร้องอ่ะเขาก็ลุ้นช่วยเราไง
ครับ อ๋อวันนั้นเรายังร้องอยู่ใช่ไหม
ร้องอยู่เขามาตอนเราร้องเพลง
อ๋อมาที่ร้าน
เขามาเซอร์ไพรส์ก่อน
อ๋อไม่ได้บอกว่าวันนั้นจะมา
เขามาเซอร์ไพรส์ไม่ได้บอกเขามาเซอร์ไพรส์เขาก็นั่งอยู่สามคนผู้ชายสามคน
เราเราเห็นเลยไหม
เห็นทีนี้
จากเวที
ทีนี้เพื่อนอ่ะ
ร้องเพี้ยนเลยไหมแกว่งเลยไหม
ทีนี้เพื่อน
<laughs> เสียงแฉลบเลย
ทีนี้เพื่อนอ่ะบอกว่า พี่ม้วยแกจากกันนานขนาดเนี้ยตั้งสามสิบสองปีแกทายสิว่าผู้ชายที่นั่งอยู่สามคนอ่ะคนไหน
คนไหนคือพี่ศักดิ์
คนไหนแฟนแก
เออเออ
เออ
ชี้เลยถูกด้วย สามสิบสองปีอะแบบมันขนาดไกลๆอย่างเงี้ยรู้เลยว่าคนไหน
ในสายตาเราเขายังหล่อเหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิมค่ะ
นี่
แล้วก็พอเราไปไปนั่นเขาก็นั่งจับ
นี่
จ้า
มือเราจนญาติพี่น้องเขากลับหมดเขาก็ยังอยู่
มาแล้ว
อ๋อ
เพราะอะไรเขาติดกาวที่มือไว้ติดกาวที่มือไว้
เดี๋ยว
แกะไม่ออกแล้ว
มันเป็นครั้งแรกที่ได้จับเพราะว่าวันที่ไปดู
เออ
ใช่
หนังสิบสี่จริงๆตอนนั้นก็ไม่ได้จับมือไม่ได้แบบอะไรเลย
ไม่ได้จับ แกเป็นแบบสุภาพบุรุษมากมากมาก
เออ ตอนเขาจับมือสัมผัสแรกมันเป็นยังไง
มันร้อนร้อนเผาๆเหรอ
ร้องไห้ เผาๆร้องไห้ด้วย
ร้องไห้
น้ำตาร้อง
แล้ว
อ๋อ
ร้องไห้กัน
วันนั้นเราร้องเพลงอะไรบนเวทีผมลิขิตเปล่า
ผมลิขิตบันดาลชักพา
ครับ ดานชัก
ดลให้มาพบกัน
พอพอแล้ว
ปล่อยอะ
โทษนะ
มาชอบอะไรเพลงกัน
ทีมงานเข็ดหรือยังไปให้เขาร้องเพลงอ่ะเข็ดหรือยัง
เออ
ร้องไม่หยุดเลยทีเนี้ยโอ้โห
ยาวเลย
โอ้ยพรหมลิขิตจริงๆนะ
ครับ
จับมือครั้งแรกร้องไห้เลยเหรอคะ
แกก็ร้อง เราก็ร้อง
อ๋อ แล้วตอนที่จับมือพี่ศักดิ์มีแบบตัวเองมีสักสี่พันไหม
เนี่ย
พันหนึ่งก็ได้
แล้วก็มาสามคนแล้วไปแล้วเพื่อนเพื่อนหรือพี่น้องสองคนไปแล้ว
ค่ะ
ผมเป็นห่วงว่าเขาจะอยู่ยังไง
น่าเป็นห่วงจังเลยพี่สาวจะอยู่ยังไงคะคืนนั้นน่ะ
อยู่ด้วยกันค่ะ สรุปแล้วคืนนั้นก็นั่นแหละไปไปอยู่ด้วยกัน
อืมอยู่ยังไงคะ
เออ
ไม่น่าถาม
ก็
จับจับจับมือ
จับจับมือกันทั้งคืน
เดี๋ยวนะจับจับมือร้องไห้เลยทั้งคู่
อ๋อ
ไปอยู่ด้วยกัน
จับอย่างอื่น
ก็สิบสี่ครั้งอะเนาะสิบสี่ครั้ง
อ่า
ค่ะ
ย้อนไปสิบสี่ครั้งเลย
ค่ะสิบสี่ครั้งสิบ
อ๋อคืน
เรียบร้อย
สี่
คืนนั้นก็ไปอยู่ด้วยกัน
เลย
เออ
เลยใช่ไหมคะ
อ่าแฟลชแบ็กหลังจากดูหนังเสร็จ
ค่ะพอพอคืนนั้น พอคืนนั้นเขามา
เจาะเวลาหาอดีตเลย
เขามาอยู่กับมวยเขามาอยู่กับมวยตลอดคืนเลยแล้วเขาขอเวลากลับไปเคลียร์ร้านที่หล่มสักก่อน
อ๋อ
ประมาณอีกเกือบเกือบเดือนแหละเขาถึงได้หิ้วกระเป๋า
คืนนั้นได้นอนไหมครับพี่มวยฮะ
นอนค่ะ <laughs> นอนอยู่ค่ะนอน
อ๋อได้นอนเนาะ อาจจะอาจจะนอนนอนดึกหน่อย
นอนอยู่
ใช่
เฮ้ยต้อง
นอนอยู่
นอนเป็นระยะ
เชิญเชิญ
นอน
เรื่องนี้
นอนนะแต่นอนน้อย
เรื่องนี้เรื่องนี้ต้องให้เชิญถาม
ค่ะ
เรื่องเรื่องนี้ต้องให้เชิญถาม
<laughs> คุณอาเออมันเป็นยังไงคะคืนนั้น <laughs> นี่หนูในฐานะความรู้สึกแบบผู้หญิงคือเราผ่านการแต่งงานมาแล้วใช่ไหมแต่ว่าความสิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนที่แต่งงานเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากความรักที่มัน
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่
ซาบซึ้งขนาดเนี้ย มันต่างกันแค่ไหนความรู้สึกที่เราได้อยู่กับคนที่เรารักมากๆกับ ครั้งแรกที่เราแต่งงาน
มันต่างกันมากนะคะต่างกันกับแฟนคนแรกที่ว่าพ่อให้แต่งอะเนาะ
บังคับ
อืม
อันนั้นคือว่าเหมือนต่างคนต่างอยู่อะ
อืม
ต่างคนต่างอยู่เวลาอยู่โรงลิเกก็ต่างคนต่างอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันไม่ซาบซึ้งกินใจเนาะ
ต่างหน้าก็คนละที่ใช่ แต่อย่างกับ แฟนแรก
กับพี่ศักดิ์นะอ๋อ
ก็กอดกันทั้งคืนอะ
อืม
ไม่เคยเว้นกอดกันเลยอะกอดกันได้ทั้งคืนอะ
อ๋อเพลงพี่แจ้มาไหมฮะ อยากจะกลืนกินเธอ
เธอทั้งตัว
อะไรเงี้ยเฮ้ยเพลงพี่แจ้ขึ้นแล้ว
โอ้ ย มันอย่างนั้นเลยเนาะ
นะฮะ
ค่ะ
โอ
แล้วระหว่างที่จากกันไปพี่ศักดิ์มีคนอื่นไหม
้
พี่ศักดิ์แกไปแต่งงานกับลูกลูกพี่ลูกน้องแกน่ะค่ะ
อ๋อ
ครับ
คือว่า
นะ
คือก็ต่างคนต่างแยกไปมีครอบครัว
อ่า
ค่ะ
ไปเติบโต
แล้วกลับมาเจอกันเอางั้นดีกว่านะ
ใช่ ใช
กลับมาเจอกัน
่ใช่
อืม
แต่แกก็เลิกกับทางนู้นไป
แต่ว่า จ้ะแต่ว่าเขาสองคนเขาเขาก็ไม่มีลูกด้วยกันอย่างเงี้ย
ไม่เข้ากัน
อ๋อแล้วก็ไปกันไม่ได้เนาะ
ค่ะ ไปกันไม่ได้ค่ะพี่ศักดิ์ก็เลยเลิก
นี่คือสามสิบสองปี
รอ
สามสิบสองปี
ไม่ได้ติดต่อกัน
ค่ะไม่มีรูปถ่ายไม่ได้ติดต่อ
แล้วด้วยความบังเอิญไปเจอน้องสาวเขาเราได้กลับมาเจอ
ค่ะ
อืม
กัน
ค่ะ
โอ้
Music
ผมลิขิตบันดาลชักพา
ลิขิตมัน
โดน
หยุด
แล้วก็ขยันส่งจังเลยพ่อคุณ
เอ อให้น้อง
ก็เรื่องมันได้ไง
ไม่น่าเชื่อนะ
เออ
เรื่องมันมา
ไม่น่าเชื่อนะ
ไม่ร้องก็ไม่ได้ด้วย
เอาใหญ่แล้วนะเอาใหญ่เลยนะ
ยิ่งกว่านิยาย
เออ
มาเหมือนนิยาย
เออ
นี่
เหมือน
อ่ะ
นี่ยิ่งกว่านิยาย
นิยายเหมือนหนังเลยอ่ะ
ยาย
สามสิบสองปี
เหมือนละครที่เราดูกันเลยอ่ะ
ตอนตอนที่ไปอยู่โรงลิเกด้วยกันน่ะ เขาอ่ะ เป็นคน พูดน้อย ยิ้มมาก
อืม
ผ่านไปสามสิบสองปีมาเจอกัน
อืม
อ่ะ
กลายเป็นว่า พูดมาก
พูดมาก
ยิ้ม
ยิ้ม
ยิ้มน้อย
น้อย
น้อย
นะ
เหรอ อ๋อเหรอ
ทีเด็ดลูกหนี้
สนับสนุนโดยเภสัช Advanced Whitening Serum
มาอยู่ด้วยกันก็ก็ตัวติดกันเลยแหละอยู่ด้วยกัน
ติดกันตลอด
รักกันเนาะ
นี่อยู่กับพี่ศักดิ์กี่ปีแล้วคะ
สิบสองแล้วค่ะ
อ๋อ
ได้ทะเลาะกันบ้างไหมคะ
สิบสองปีละ
ไม่อะค่ะ
ไม่เลย
ไม่มีเลย
ค่ะ
เดี๋ยวก่อน
อ่ะ
ฟังแบบนี้เชื่อใจไม่ได้
อ่ะ
ทำไมอ่ะ
เหมือนอ่ะ
ต้องถามพี่ศักดิ์
เฮ้ย
อ้าว
พี่ศักดิ์มาเหรอ
ผมลิขิต
เด้อ
ปวดหัวละ
เดี๋ยวก็เก็บลิขสิทธิ์จ่ายคนเดียวนะ
ปวดหัวละเออ
นี่ไงพี่ศักดิ์มาแล้ว
เฮ้ยพี่ศักดิ์มาจริงด้วย
เชิญพี่สาค่ะตัวจริงดีกว่า
อ่า เป็นไงแล้ว
โอ้พี่ศักดิ์
เกิดอะไรขึ้นมาเออมันไง
โอ้พี่ศักดิ์นี่นะ
พี่ศักดิ์
นี
โอ้โห
่ คู่แท้
วันวันวันที่ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งมันความรู้สึกมันเป็นยังไงคะ
เหมือนสมัยเป็นวัยรุ่นนั่นแหละ
เอ้
อ่า
ยมันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
เดินวัยรุ่นเขาหล่อสวยขนาดไหนดูข้างหลังดูข้างหลัง
ตรงตรง คือ
โอ้
นี
โอ้
่
โอ้ ไอดอลเลยนะ
คือ
คือ
คือคือเราก็ก็ไม่นึกว่าว่าจะได้เจอกันนะครับเพราะว่า
โอ้
ตั้งแต่จากกันไปแล้วก็ไม่เคยรู้ข่าวรู้ข่าวเลย
อืม
แล้วเราก็ไม่เคยไปติดตามแล้วไม่เคยไปดูลิเกคณะไหนเลย
โอ
มัน
ด้วยความ
้
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ด้วยด้วยความที่เรา ไม่อยากเห็นไม่อยากรู้ข่าวไม่อยากเราตัด
เสียใจ
แต่เรายังยังยังนึกถึงอยู่ไหม
อ๋อ
นึกถึงครับนึกถึงตลอด
มันฝังใจอยู่ตลอด
คือฝังใจคือว่า ไปเห็นภาพครั้งสุดท้ายเลย
อืม
ไปไปเจอเขาตอนที่เขา
เขาท้อง
ท้อง
ท้อง
อืม
โอ้
เราก็เสียใจก็นั่งกินเหล้าคราวนี้เราก็คิดว่าโอ้
จบจบแล้วใช่ไหม
มันเป็นความต้องการของของผู้ใหญ่เขาเนาะ
อืม
โอ้
คิดว่าเขาน่ะไปดีแล้ว
อืม
เพราะว่าตอนนั้นมันสมบูรณ์ทุกอย่างครับ
เออ
ครับ
พ่อก็เป็นหัวหน้าคณะลิเกแล้วก็มีงานมีการเยอะเราก็มี
อ่า
อุปกรณ์อะไรต่างๆเรียกว่าครบชุด
อืม
เราก็ไม่คิดว่าเขาจะต้องมาลำบากอย่างนี้เราก็คิดว่าสบายแล้วเราก็ไม่ต้องห่วงแล้ว
อืม
เราก็เลยตัดแต่ใจใจลึกๆเราก็เลยยังอยู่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 
อ๋อเราก็รู้สึกว่า
ครับ
ในใจเราอยู่ครับ
อืมถ้าสมมติในเนื้อ
แต่แต่จำตอนจำต้องไป
อ่าพี่ศักดิ์ถึงพี่ศักดิ์ก็ร้องลิเกได้
ยังไหวไหมคะ
ลองมันมัน
ร้องได้แต่ก่อนจบ
มันนานแล้วก็เลิกเลิกไปตั้งแต่อายุ
เออ
เออไม่เคยสนใจแล้ว
ยี่ยี่สิบเอ็ดปีครับ
อ๋อ
ยี่สิบเอ็ดปีก็เลิกไป
อืม แต่ตอนนี้ป่วย
สามสิบสองปีก็กลับมาอยู่กับเขา
อืม
อืม
ก็ตามไปส่งเขาเล่นลิเกบาง ต่อมาเขาก็เลย จับเราเล่นไปบ้าง
ครับ
เราก็เล่นเป็นเป็นโจ๊กเป็นประกอบไปเขาไป
อ่า
ไม่ไม่ได้เป็นตัวหลักอะไร
เล่นเป็นโจ๊กนี่ใส่ปาท่องโก๋ด้วยไหม
เอาอีก
โอ้ยตัว
เอามา
แล้ว
ตลก
โจละโจ๊ก
ไม่ได้จะเล่นเป็นของกินคนละโจ๊ก
โจ๊กโจ๊กนี่มีไว้เฉพาะให้นางเอกกินครับ
อ่า
อ่า
อย่างตอนในท้องเรื่องนางเอกท้องมาเราเป็นตัวโจ๊กตัวตลกตัวโกงเราต้องมีแบบท่าทางออกที่แบบว่าเสียใจก่อนที่จะเข้าไปในหลังฉากไหม
ผมผมเป็นตลก แต่มันอกหัก
อ๋อตลกอกหัก
อ๋อตลกอกหัก
อ๋อ
ก็เลย
นี
มันก็เลย่ เศร้าแบบ เอ่อตลกแบบน้ำตาไหลอ่ะ
อ่าโอเค
อ๋อ
เศร้า
ตลกเสียใจ
ตลกเสียใจ
เออ
แล้วชีวิตจริงๆอ่ะ
ตลกอกหัก
จากกันไปเคยพี่ศักดิ์ร้องไห้มั้งไหม
โอ้ร้องร้องไป
จริงหรือเปล่าคะ
ร้องไม่ไม่แบบว่ามันเวลาเราเราเครียดเครียดเวลาเรากินเหล้าน่ะมันมันจะนึกถึง
อ๋อ
คิดถึง
มันจะนึกถึงบรรยากาศที่ตอนที่เราเราไปไป
ชอบ
เคยคบ
คุย
เขา
กัน
กันเจอ
ตอนตอนที่ไปอยู่โรงลิเกด้วยกันน่ะ เขาอ่ะ เป็นคน พูดน้อย ยิ้มมาก
อืม
ผ่านไปสามสิบสองปีมาเจอกัน
อืม
อ่ะ
กลายเป็นว่า พูดมาก
พูดมาก
ยิ้มน้อย
ยิ้มน้อยพูดมาก
พูดมาก
ยิ้มน้อย
ยิ้มน้อย
เหรอ เอาเหรออ๋อ
พี่จักร
เมื่อก่อนไม่ค่อยพูด
เหรอ
อ๋อ
เราจีบกันแล้วก็นั่งมองหน้าเออเวลาเวลาจีบกันคือ
เมื่อวานตอนจีบก็ไม่ค่อยพูดเอ อ
นั่งนั่งมองหน้ากันถ้าเขาใกล้ เราก็ต้องดูพ่อเขาอยู่ไหม
เออ
อ่า
ถ้ารู้ว่าพ่อเขาออกไปนอกคณะหรือไปไปธุระอะไรเรา
เอาก็นั่งใกล้
เรียบร้อย
จะมีโอกาสใกล้ชิดกัน
หน่อยนั่งใกล้หน่อย
แล้วเราเรารู้สึกเสียดายมาว่าไอ้ตอนนั้นน่ะทำไมมันเราไม่รวบรัดไปเลย
คือด้วยศักดิ์ศรีลูกผู้ชาย
อืม
ไม่คิดจะย่ำยีใครสำหรับคนที่เรารัก
โอ
นี่
้
โอ้
ให้เกียรติซึ่งให้เกียรติ
ให้เกียรติ
ให้เกียรติเขาเพราะว่า พ่อพ่อเขาก็เคยปรามผมเหมือนกันแหละว่า
อืม
ถ้าเองจะอยู่เองต้องอยู่กันแบบฉันพี่ฉันน้อง
อืม
โอ้
อย่ามีแบบฉันชู้สาวถ้าหากมีชู้สาวขึ้นมาแล้ว ฉันไม่เลี้ยง
โอ้
เราก็ไม่เคยฟัง
อืม
เผลอพ่อเมื่อไหร่เราก็
อืม
อ่า
<laughs> พ่อเขาเผลอเมื่อไหร่เราก็
อ่าไปเที่ยวอ่า
พ่อเผลอแล้วเจอกันเออแบบนั้นนะ
อ่า
จริงเพราะว่า
เออ วันนุช
มันห้ามมันห้ามไม่ได้หรอกครับเพราะว่า
อืม
พอเวลาใช่เวลาเวลาพ่อไม่อยู่ปุ๊บเนี่ย
ความรักอ่ะ จะห้ามกันได้ยังไง
อันนี้เขาก็จะเข้ามาหาเรา
อืมก็คนมารักกัน
ตอนเย็นๆปุ๊บเราก็จะนั่งเล่นกีตาร์ร้องเพลงกันกันแหละ
อ
มันก็มีความสุข
อ๋อ
ืม
ใช้เวลาอยู่ด้วยกัน
วันวันที่วันที่พี่ศักดิ์โทรไปบอกแบบหลังจากนั้นสามสิบสองปีที่ตัดสินใจจะมาอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยค่ะ
อ่า ครับ
ตอนที่โทรไปบอกคุณพ่อ
ครับโทรโทรโทรขอขอเบอร์จากเขาโทรไปหาพ่อบอกว่า
ป้ามวยเนี่ยพูดยังไง เออ
พ่อ
พอเขาจำเราได้ไหม
จำเออจำผมได้ไหม
อ่า
พ่อผมได้
พ่อพ่อก็พ่อพ่อก็พ่อก็สับสนเหมือนกันเลยครับ
อ่า
ไม่มันนานนะ
เออ
เออใช่
หลายปีใครจะไปคิด
พ่อบอกว่าเอ๊ะมันแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือเปล่า
เออ
แล้วก็ถ้าถ้าบอกว่าก็ที่พ่อไล่ผมออกมานั่นแหละเขาเขาจะจำได้ครับ
อ่า
อ๋อ
เพราะว่ามันเป็นมันเป็นอะไรอะไรที่ว่ามันลืมยากนะ
มันฝังมันฝังเนาะเรื่องราวนี้มันเป็นแบบประวัติศาสตร์
แล้วพ่อเขาว่าไง
พ่อเขาก็ยอมรับว่าเอ้า มัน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 ไม่มันมันเกินคาดนะครับเพราะว่า
อืม
สามสิบสองปีแล้วมาเจอกันแล้วยังจะมาอยู่ด้วยกันอีก
ใช่ อืม
เออยังอยากจะอยู่ด้วยกัน
ใช่ไหม พ่อเขาก็คงจะ
เกินต้านทานแล้ว
แพ้เออ
เกินต้าน
เขาเขาก็เลยบอกว่าเออก็ตามใจเองเองก็โตกันแล้ว มีความรับผิดชอบเหมือนกันแล้ว ก็แล้วแต่เองจะตัดสินใจกันพ่อไม่ว่าหรอก
อืม
ก็ก็ไม่ขวาง
ในที่สุดก็ได้มาอยู่ด้วยกัน
และการที่ได้มาเจอกันคิดว่าเป็นเรื่องของอะไร
พอ
ผมผมผมไม่เคย
โทษนะ หาเรื่องจะร้องเพลงแล้วสิเราอะ
พรหมลิขิตหรือเปล่า
ไอ้ยา
เออใช่
มา เออ
ในที่สุดก็ได้มาอยู่ด้วยกัน
หรือหรือไม่ก็ แล้วแต่วาสนา
อ
อืมื
มได้อยู่ด้วยกันมาสิบสองปีแล้ว
สิบสามปี
โอ้โห
อืม
ด้วย
มาวันที่วันที่สิบสี่ กันเอ้วันวันที่สี่วันที่สี่กันยา
นะจำวันได้เลย โอ
วันที่สี่กันยาสองพันห้าร้อย
้
ห้าสิบสี่
โอ้โหปีน้ำท่วมเลย
ใช่พอมาอยู่ปุ๊บน้ำท่วม
เออ
พี่ศักดิ์วันนั้นไปกับญาติใช่ไหม
ครับ
ที่ไปเจอเขาที่ร้านน่ะ
ไปกับญาติไปกับพี่น้องไปกับพี่น้อง
ไปกับญาติญาติ
เอาเอาพี่น้องพี่น้องไปไปไปหลายหลายคนเลยครับ
อืม
สองโต๊ะต่อเลยแล้วก็ แล้วก็ เขาจะจำเราได้ไหมมันนะ
อืม
ตอนนั้นผมไม่บอกนะว่าผมจะมาเซอร์ไพรส์
อืม
อ่า
บอกบอกโทรคุยกันเรื่อยๆแต่แต่ว่าหมายหมายความว่าเออเราเราอยู่หล่มสักนะทำนี่ทำนี่อยู่นะ
ไม่บอก
มาก็วางแผนไปเพื่อนเพื่อนนั่งหลานหลานนั่งเต็มโต๊ะ ขอเพลงเขาเขาร้องเพลงปุ๊บผมก็ ฝากจดหมายให้ให้เขาให้บ่อยไปบอก เชิญนักร้องมา ผมก็ตัดผม skinhead
อ่า
แต่งตัวหล่อเต็มที่เลยไหมคะ
แบบสลัมสลัมเนี่ยครับ
อ่า
หัวก็โล้น แล้วไอ้คนหล่อๆก็นั่งนั่งอยู่ข้างเต็มใช่เพื่อนเพื่อนเออเพื่อนเพื่อนพวกน้องหลานแหละ
ก็นั่งหลอกเอามานั่งหลอกเอามานั่งหลอกอ๋อ ทำอย่างนี้ทำไมทำอย่างนี้ทำไม
ถ้าคุณเป็นคนมีหนี้และอยากมาร่วมรายการกับเรา ส่งเรื่องราวการเป็นหนี้ของคุณมาที่ Facebook ทีเด็ดลูกหนี้กด สามสาม
ทีเด็ดลูกหนี้
ที่ไปเจอเขาที่ร้านน่ะ
ไปกับญาติไปกับพี่น้องไปกับพี่น้อง
ไปกับญาติญาติ
เอาเอาพี่น้องพี่น้องไปไปไปหลายหลายคนเลยครับก็วางแผนไปเพื่อนเพื่อนนั่งหลานหลานนั่งเต็มโต๊ะ
อืม
ขอเพลงเขาเขาร้องเพลงปุ๊บผมก็ ฝากจดหมายให้ให้เขาให้บ่อยไปบอก เชิญนักร้องมาคราวนี้ก็ ผมก็ตัดผม skinhead
อ่า
อ่าไม่ไม่ไม่ผมไม่ไม่ให้ให้หัว skinhead
วันนั้น แต่งตัวหล่อเต็มที่เลยไหมคะ
โอ้อะไรดี
ก็เขาเอาปอนๆแบบสลัมสลัมเนี่ยครับ
อ่า
หัวก็โล้น
ฟิลพระเอกปลอมตัว
ใช่แล้วไอ้คนหล่อๆก็นั่งนั่งอยู่ข้างเต็มใช่เพื่อนเพื่อนเออเพื่อนเพื่อนพวกน้องหลานแหละ
ก็นั่งหลอกเอามานั่งหลอกเอามานั่งหลอกอ๋อ ทำอย่างนี้ทำไมทำอย่างนี้ทำไม
อยากจะรู้ อยากอยากจะอยากจะรู้เขาจำเราได้ไหมมันสามสิบสองปีอ่ะ
อ่า เออลองใจนะว่าเธอชอบฉันจริงหรือเปล่า
เออ แล้วผมก็เอง ตัวเองเนี่ย เห็นเขาร้องเพลงบนเวทีแล้วเฮ้ยใช่ไหมฮะ <laughs> ที่แรกอ่ะ
ใช่ไหม
มันทีแรกเขา
อะไรเปลี่ยนไป
ตอนตอนนั้นเขาเขาหุ่นก็ไม่อย่างนี้ไอ
พูดดีๆนะ
เออเพราะตอนนี้มันเอ้ยมันเหมือนเหมือนแม่แกว่า
เล็กๆเมื่อก่อนก็คือผมหนาเอวบาง
ค่ะ
ตอนนี้คือ ผมบางเอวหนา นะฮะสลับกัน
ทำไมดูละไม้คล้ายคุณแม่ เออแต่ว่า
วันนั้นถ้าสมมติว่าพี่มวยเขาจำพี่ศักดิ์ไม่ได้พี่ศักดิ์จะออกทรงไหนอะน้อยใจไหมน้อยใจไหมวันนั้นถ้าจำไม่ได้
ไม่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 
ไม่น้อยใจ
คิดว่า อ่าวันเวลาที่มันมันมันหลายๆปีไปมันอาจจะคาดเคลื่อนได้
อ่าแต่บังเอิญจำได้
บังเอิญเขาเดินมาเดินเดินเดินปุ๊บนั่งข้างๆอย่างนี้เลย
วิ
นาทีนั้นแล้วพอนั่งข้างๆปุ๊บอย่างนี้เลย
จับมือเลย
จับมือเกาะกันแน่นตั้งแต่ หกทุ่มยันสว่าง
ว้าวคำแรกคำแรกคำแรก
คืนนั้นคืนนั้นจับมืออย่างเดียว
จับมือ แล้วร้านอาหารเลิกตีสอง แล้วก็จับมือกันจนสว่างคาตา ไปสว่างที่อื่น
จับแล้วจับมืออย่างเดียว
จับมืออย่างเดียว
มืออย่างเดียวเหรอ
จับมืออย่างเดียวเหรอ
จับมืออย่างเดียวป่ะพี่
จับจับอย่างเดียว
จับอย่างเดียว
จับมืออย่างเดียว
แต่หันหน้าชนกัน
ใช่
โอ้ย คำแรกพี่ศักดิ์กับพี่มวยเจอกันจับมือกันที่ร้านอาหารใครพูดก่อนใครเป็นคนพูดก่อน
มองหน้ากัน
จำได้ไหมมองหน้ากันเสร็จแล้วพูดกันว่า
อะไร
มองหน้ากันมองหน้ากัน มันมองหน้าแล้วก็
น้ำตาไหล
ร้องไห้
หลังจากนั้นใครเป็นคนใครเป็นคนเอ่ยคำพูดก่อน
จะถามแบบถาม
ถามก่อน
พี่ศักดิ์ถามพี่มวยว่า
ครับถามว่า เป็นยังไง สบายดีไหม
เพราะเพราะนั้นคือรู้แล้วว่าเราใช่สองคนแล้ว
อืม
ก็เลยถามเลยพี่มวยตอบเขาว่า
ไม่ ไม่ค่อยสบายลำบากค่ะก็บอกเขา
น้ำตาไหล ด้วยความรักที่ไม่ได้กลับมาเจอกันโอ้โหซึ้งมาก
เรื่องราวชีวิตกำลังเข้มข้นเลยนะครับแต่เวลาหมดลงซะแล้วมาติดตามกันต่อในวันพรุ่งนี้ครับ
แขกรับเชิญของเราวันนี้นะคะไม่ว่าเวลาจะผ่านไปกี่ปีกี่ปีเนี่ยก็ยังดูดีไม่เปลี่ยนเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณอาดวงดาว
สวัสดีค่ะ
ดูดีขนาดนี้ต้องมีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำแฟนๆรายการแน่เลย
ตรงจุดแน่นอนเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะต้องมีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำแน่นอนจริงๆเพิ่งจะรู้จักกันได้ไม่นานนะกับตัวนี้แต่ขอบอกเลยว่าประทับใจประทับใจอะไรรู้ไหมคะความชุ่มชื้นที่เราได้รับคุณภาพของเขาคุ้มค่าคุ้มราคานี่เลยอยู่ตรงหน้าดิฉัน Promise ค่ะ จริงๆอาดาวเป็นคนมีปัญหาใครอาจจะบอกว่าเอ้ยดวงดาวทำไมดูดีจังมีปัญหาเหมือนคนวัยที่ประมาณนี้เหมือนกันนั่นแหละค่ะก็คือผิวที่มันขาดความชุ่มชื้นมีฝ้ามีกระมีจุดด่างดำพออายุมากขึ้นสิ่งที่ตามมาคือผิวบอบบางแพ้ง่ายโชคดีเราเจอวัยเรามาเจอ Promise เขาเน้นเรื่องของความชุ่มชื้นเลยทำมาสำหรับคนวัย หกสิบเจ็ดสิบ คนที่มีปัญหาผิวแห้งผิวแพ้ง่ายเนื้อครีมเขาเนี่ยนะคะนี่ค่ะจะเป็นอย่างนี้เนื้อครีมขาวข้นพอทาไปแล้วเนี่ย เย็นๆใช้ครั้งแรกนี่บอกเลยว่าไม่ระคายเคืองไม่เหนอะหนะไม่หนักหน้า
ค่ะ
ตื่นเช้ามาจับหน้าตัวเองอุ้ยหน้าฉันยังนุ่มชุ่มชื้นอยู่เลยพอไปล้างหน้าปุ๊บรู้สึกได้เลยว่าเรามีครีมตัวนี้เคลือบผิวหน้าของเราอยู่ใช้มาสักระยะหนึ่งผิวหน้าเราแลดูดีขึ้นปัญหาของเราที่เกิดคือเนี่ยเนี่ยเนี่ยรอบปากที่แห้งเนี่ยแลดูดีขึ้น Promise เรามาวันนี้มีโปรเปิดใจมาให้ท่านผู้ชมนะคะปกติ Promise หนึ่งกระปุกราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทแต่มาวันนี้รับไปเลยอีกหนึ่งกระปุกลดราคาให้ด้วยสองกระปุกใหญ่ๆ สองพันสามร้อยเก้าสิบ เท่านั้นถ้าโทรมาในรายการตอนนี้ห้านาทีคุณรับกระปุกพกพาไปอีกสองกระปุกรวมแล้วสี่กระปุกใหญ่ๆในราคา เจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบ ใช้ไปเลยสองเดือนกว่าๆแต่ขอบอกว่ามีคนหนึ่งที่ใช้มานานกว่าดวงดาวเจจินดานั่นคือคุณธาริกาธิดาทิตใช้มานานกว่าโอ้โหเมื่อก่อนมีปัญหาเหมือนกันตามวัยหน้าตอนนี้เป็นยังไงล่ะสวยใสสดชื่นและอีกหนึ่งคนคือช่างแต่งหน้าคู่ใจของดวงดาวจารุจินดามีปัญหาเรื่องของผิวไม่สม่ำเสมอและก็ผิวแห้งพอใช้มาแล้วบอกเลยทั้งสองคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าประทับใจใครอยากผิวสวยผิวใสเหมือนดวงดาวจจินดากดหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดเรามีโปรเปิดใจมาฝากท่านผู้ชมนะคะปกติแล้ว Promise หนึ่งกระปุก สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ แต่ถ้าคุณโทรมาจองสิทธิ์ตอนนี้คุณจะได้รับไปเลยอีกหนึ่งกระปุกใหญ่ๆเหลือเพียง สองพันสามร้อยเก้าสิบ เท่านั้นถ้าโทรมาภายในห้านาทีนี้รับไปเลยอีกสองกระปุกพกพาโอ้โหสี่กระปุกเน้นๆราคาเกือบ แปดพัน บาทแต่คุณจ่ายเพียง สองพันสามร้อยเก้าสิบ เท่านั้นอย่าลืมนะคะ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ แอท Promise ค่ะ
มันเหมือนว่า ทำไม ให้เวลาเราน้อยจังแค่สิบสองปี
อืม
โอ้ย
ทำไมไม่ให้เวลาเรา
ตั้งแต่วันนั้น
ตั้งแต่วันนั้นถ้าไม่งั้นเราจะไม่ลำบากอย่างนี้ แล้วเราจะสร้างฐานะเราจะ มีอะไรแต่อะไรลูกหลานเราจะไม่ลำบากอย่างนี้ ผมเชื่อว่า เชื่อมั่นว่าผมสองคนทำได้ครับ
อืม
ถ้าผมมีโอกาสได้มาสร้างตัวตั้งแต่นั้นเนิ่นนะครับแล้วแล้วที่มาน้อยใจที่สุดตอนนี้ก็คือว่าที่ผมมาป่วยแหละ
ครับ
ผมมาตั้งใจจะมาดูแลเขา
ครับ
อยากจะช่วยเขาเพราะเห็นว่าเขาลำบากพอป่วยปุ๊บ ผมผมไม่อยากอยู่อะ
อืม
ผมผมคิดว่าผมไงก็ต้องเป็นภาระเขา
ครับ
ผมยอมตาย หมอถามผมจะให้ผมฟอกไตผมผมไม่เอาไม่เอา พี่ทนมนมองกลองเศร้า รักเราต้องขาดกัน พี่ห่วงจริงๆ
ขอโทษนะ รับไม่ไหว